เดี๋ยวขอประมวลผลรายชื่อแป๊บหนึ่งชื่อเดี๋ยว จะได้พากชื่อนักกีฬา ก็ยัง
เกียรติมาเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลคุ้งวารีคัพ ครั้งที่หนึ่งในวัน คุ้งวารีคัพ ครั้งที่หนึ่งมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานดังนี้หนึ่งเพื่อสร้างเสริมสนับสนุนให้ประชาชนได้เล่นกีฬาเพื่อสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะ
ท่านนายกจิตภาเต็งแย้ม ท่านรองนายกทองอินงองงวย ท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้ช่วย ท่านคณะกรรมการ ผมต้องขอขอบพระคุณทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันคุ้งวารีคัพ ในครั้งที่หนึ่งในวันนี้นะครับ ที่ได้เกียรติผมมาเป็นได้มีการฉีดวัคซีนกันสามเข็มบ้างสี่เข็มบ้างห้าเข็มบ้างเองเนี่ยแต่ว่าเชื้อโรคที่เข้ามาสู่ร่างกายเรานั่นเองเนี่ยก็อาจจะไม่มีความแรงในเรื่องของอาการ
ครั้งที่หนึ่งนะครับณบัดนี้นะครับสามวันนะครับเต็มเต็มนะครับ
เราจับฉลากต่อทันทีเลยนะครับนะจะได้ไม่เสียเวลาท่านนะครับ
เอาละครับโอ้โห ลืม ไม่ใช่งานน้อยๆอะเนาะ นะครับจากผู้จัดโดยนะครับ ผู้ใหญ่ดาเลศ